24 น้องสวยมาก ขาตั้งกล้องก็บ่ได้เอา
สวัสดีจ้า มิตรรักแฟนเพลงของ PRAEW นะคะ ตอนนี้ก็เข้าถึงช่วงฤดูเก็บเห็ดแล้วนะคะ มีหรือหญิง PRAEW คนนี้จะพลาดนะคะ ตอนนี้ก็มาจอดรถอยู่หน้าป่าเห็ดแล้วนะคะ พี่น้องค่ะ ข้ามถนนไปนี่ก็เป็นป่าเห็ดเลย ไปค่ะ เก็บเห็ดกับหญิงวันนี้
ดู เห็ดบ่ทันออกหลายจ้ะ เพิ่งเริ่มออก ฝนตกทุกวันแต่ว่าในป่าแห้งมาก มันถอนบ่ได้ PRAEW ขออนุญาตตัด เห็ดผึ้งหวานยังไม่ออกเลยนะคะ อันนี้ก็หม่นอยากขึ้นคักนี่ ป๊าด ดอกงามคักจ้ะ งัดเอาเก็บเห็ด นี่แม่จ้ะ ขึ้นบ่ได้แม่พี่น้อง นี่เห็ดทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ เอาไม่ได้แล้ว เนี่ยกำลังสิบูป่ากันมา PRAEW ก็ย้าน PRAEW หัวสักตกลงนี่เนาะ นั่นแหละ หม่องเก็บเห็ด ไม่เอาหรอก เอาแค่นี้เลยนี่ แล้วก็มาเอาจุ่มนี้ นี่ สวยอยู่เด้อ ว่าบะ กรอบกรอบจ้ะ เห็ดเหลือง พอดีวันนี้เดี๋ยวจะไปทำกับข้าว นั่งกองก้นใส่อันถนนพี่น้องจ้า ปิดไว้นะคะ นี่แม่จ้ากำลังขึ้นพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ กำลังมา เดี๋ยวอันนี้แพรจะเอาเลย ดอกนี้เอาได้ค่ะ แย่งหอยทากกินแล้วหนึ่ง สวยงาม ถ้าสิงัดเอาก็ได้อยู่จ้า แต่ว่าเก็บไว้ให้เขาโตเนาะ ผึ้งหวานดอกแรกค่ะทุกคนของปี 2024 น้องสวยมาก ขาตั้งกล้องก็บ่ได้เอามา เพราะว่าออกจากป่าเลือกมาแล้ว ทุกคน สวย สวยมาก สวยมาก พูดเลย เดี๋ยวไปเอามีดก่อนจ้ะ ไปเอามีดแล้วก็ไปเอาตะกร้ามาใส่ งาม ตัดขาเห็ดกันค่ะทุกคน ว้าย งาม กำบ่หุ้มพี่น้อง ดอกแรกนะคะ 2024 ฝนตกนำๆ แต่ว่าในป่าแห้งๆ จ้ะ จักสิว่าจั่งใด มื้อนี้บ่ตัดออกหลายเด้มื้อนี้ <laughs> หัวก็เก็บเห็ดพี่น้อง ดีใจแฮงจ้า ดีใจมาก น้องสวยมากค่ะทุกคน นานา ทอแขน แพรวได้มาบ่หลายนะคะ เดี๋ยวแพรวก็จะทำน้ำพริกนะคะ แจ่วเห็ดมาจ้ะ ป่นเห็ดนี่ค่ะ แพรวจะใส่เครื่องอบลมร้อนเลยนะคะ ได้เห็ดเผิ้งมาดอกเดียว แล้วก็ได้เห็ดเหลืองมาแค่นี้ค่ะ อันที่น้อยๆ นะ แพรวบ่เอามาจ้ะ ไว้ใจเขาใหญ่เนาะ เดี๋ยวเราเอาเข้าหม้ออบลมร้อนนะคะ แพรวได้มาบ่หลายนะคะ เดี๋ยวแพรวก็จะทำน้ำพริกนะคะ แจ่วเห็ดมาจ้ะ ป่นเห็ดนี่ค่ะ แพรวจะใส่เครื่องอบลมร้อนเลยนะคะ ได้เห็ดเผิ้งมาดอกเดียว แล้วก็ได้เห็ดเหลืองมาแค่นี้ค่ะ อันที่น้อยๆ นะ แพรวบ่เอามาจ้ะ ไว้ใจเขาใหญ่เนาะ เดี๋ยวเราเอาเข้าหม้ออบลมร้อนนะคะ นี่นะคะ เห็ดที่แพรวเก็บมาเมื่อวาน ขออภัยด้วยค่ะ ถ้าเสียงพัดลมดูดอากาศดังแฮงนิดนึง บ่ได้หลายจ้ะ แพรวก็เลยสิป่นเห็ดเนาะจ้ะ คันได้หลายแพรวก็สิแกงอยู่ล่ะ เห็ดเผิ้งหวาน แต่ว่าแกงนี่สิพอกระเทินก็เลยสิป่น ทำน้ำพริก น้ำพริกเห็ดนะคะ เปลือกฮ้อน เก็บมาสดๆ ฮ้อนๆ เฮ็ดกินเลย มันก็จะอร่อยเด็ด ป่นเห็ดเผิ้งหวานพี่น้องจ้า แต่บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อได้ป่นเนี่ย เฮ็ดแจ่วเห็ดเนี่ย ปกติก็จะแกงนะคะ หรือไม่ก็ลาบ หรือไม่ก็จะทำเป็นอาหารฝรั่งไปเลย แต่ว่ารอบนี้ได้มาแค่นี้นะคะ แพรวก็จะป่นจ้ะ ทำเป็นแจ่ว อุ้ยหอมพี่น้องคะ ผู้ใดบ่ทันได้เคยเฮ็ดกิน เฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้านี่
แจ่วเห็ด หอมมากทุกคนจ๋า นี่นะคะ แจ่วเห็ดของ PRAEW นะคะ หรือผู้ใดสิเอิ้นป่นเห็ดก็ได้จ้า น้ำพริกเห็ดก็แล้วแต่ผู้สิเอิ้นเนาะจ้าเนาะ แจ่วเห็ดก็ได้ค่ะ หอมมาก หอมคือจั่งป่นเห็ดไข่ก็ว่าได้จ้ะ เนี่ย แค่นี้นะคะ เราได้มาไม่เยอะ แล้วก็มาดัดแปลงเอาเนาะทุกคน นี่นะคะ หน้าตาเมนูของเราวันนี้ แจ่วเห็ดค่ะพี่น้อง ผักอันนี้ก็เก็บมาจากสวนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ จั่งใดก็อย่าลืมฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ให้เพจสะใภ้นอร์เวย์นะคะ บายหญิง PRAEW นะคะ ทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง ไป